Action โอเค วันนี้เรายังอยู่หน้าร้าน MC.คอนโซล&ซาวด์ นะคะ ที่เห็นประกาศอยู่นี่ก็คือ
ประกาศขายน้ำปลา
ประกาศเคอร์ฟิวล็อกดาวน์
<laughs>
ก็ดูกันเพลินๆนะคะสำหรับวันจันทร์ที่
อ่า
สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับไมค์ไมค์ไมค์สายนะคะ
อ่า
ที่เสียบอยู่ในขณะนี้ก็กับตู้บลูทูธ สองจุดหนึ่ง
อืม
ก็มันจะมีซับเบสด้วย แล้วก็สามารถดูหนังฟังเพลง
อืมได้ครบอ่ะ
อ๋อ สองจุดศูนย์ ค่ะ
ก็สองจุดศูนย์ไงก็ถูกแล้วไงก็สองจุดศูนย์เออเออ
สองจุดศูนย์ ก็ถูกแล้วเออเขาพูดผิด
เออ
ก็ ก็พอดีว่ามันจะต้องส่งชุดนี้ เราก็เลยเทสใหม่ให้ดู
อ่า อ่าฮะ
นะคะ ก็ชมกันเพลินๆในระหว่างนี้
อืม
เราก็ยังลุ้น
<laughs> หรือว่าจะ
ลุ้น ลุ้นยอดโควิดให้มันลดลงเร็วๆ
อ่า อ่าอ่าเข้าเรื่องเข้าเรื่องเข้าเรื่องดีกว่า
เขาเรื่องอีกแล้ว
อ่าเข้าเรื่องดีกว่า
จะนอกเรื่องทุกทีไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อืม ไมค์ตัวนี้ก็จะมี Echo
อ่าอ่า
นะคะ ที่เห็นอยู่ก็จะเป็น
ตู้ตัวเนี้ยนะมีมีเอออ่านี่นะ
volume อ่าเสียบ เสียบสาย สามจุดห้า
อ่า
ได้
แล้วก็ใส่ ยู เอส บีได้
ใส่ ยูเอส บี ตู้บลูทูธ
ใส่การ์ดได้
บลูทูธการ์ดได้
อ่าแล้วก็
ได้ครบหมด
ครบหมดเนาะจะใช้ไฟบ้านหรือจะใช้แบตเตอรี่ก็ได้หมดแต่แบตเตอรี่ขอเพิ่มสักห้าร้อยแล้วกันเดี๋ยวจัดการให้
อ่า อ่า ไปบ้าน อ่าแบตเตอรี่ โอเค
นะ แล้วก็มี
ก็ราคาคุยกันหลังไมค์
delay Echo เอ้ยมี Echo ให้นี่นี่ Echo นี่ Echo ปรับใหม่ใช่ไหม
อ่า
อ่าอย่านุ่มๆนวลๆก็แล้วแต่อ่าเพิ่มใหม่
อ่า ก็ตอนนี้ก็สะดวก สะดวกที่สุดเลย กับใบเนี้ย
อืม อืมอืมอืม
คุ้มสุดคุ้ม
อืม
ก็ราคาเราก็จะ
บอกเลยบอกเลย
ไม่ไม่บอก
ไม่บอกอีก
อ่า ไม่บอก เพราะว่าตอนนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันมีราคารวมส่งฟรี
อ่า อ่า อ่า
นะคะ ก็เราบอกแล้วว่า เอ็ม ซี อ่ะไม่ลดราคา แต่เราจะมีแถม
อืม อืม
แต่ตู้บลูทูธเนี่ยมีลดราคานะคะเพราะว่าลำโพงที่เราได้มาจากแบรนด์เก่าญี่ปุ่นเนี่ยเสียงดี
อืม อืม
นะคะ ก็ยังโอเคเหมือนเดิม ยึดคอนเซปต์แนวดนตรีดังไพเราะเหมือนเดิม
อืม
นะคะ
ขนาดตู้ก็ประมาณลึกยี่สิบกว้างสี่สิบเออประมาณเนี้ย
ประมาณคืบหนึ่ง อ่าคืบหนึ่งก็ยกได้
กี่กิโล
เนี่ยยกได้ เอ่อ
เออ
ไม่เกินไม่เกินสี่โลมั้ง ไม่เกินสี่โล
จริงไง
อืม
เออประมาณ
อ่า ยกได้
อ่าฮะ
ไปสวนไปไล่ได้
ไปร้องคาราโอเกะได้
อ่า ได้ ก็ เวลาเราทำสวนทำไร่ไปเราก็อยากจะคึมอกคึมใจร้องเพลงเราก็ร้องเพลงไป
เออเออเออ เออดีเนาะดีนะพูดถึงดีนะพูดถึงดีดีดี
อ่าใช่ไหม เออมันสะดวกแล้วอ่ะตอนเนี้ย
เออนะ
แล้วมันไม่ใช่ดังอย่างเดียว มันดังเพราะอีกต่างหากอ่าเห็นไหม
มันดังพอด้วยนะ เออโอ้โห
เราก็ไม่อยากจะพูดมากเพราะว่าเราให้ทุกท่านดูแค่เป็นน้ำจิ้มแค่นั้นเอง
เออ
ตอนนี้คือเราทำขึ้นมาเนี่ย
เอามาดูอันนี้เหรอ
ที่เห็นอยู่เนี่ยก็คืออ่าอันเนี้ยก็จะเป็น
อ่า
สองจุดหนึ่ง
อืมมีสองจุดหนึ่ง
แต่มันจะไม่มีเสียบไมค์
ไม่มีเสียบไมค์
ไม่มี ยู เอส บี
อ่า
อ่า
แต่
ก็
ผมว่าตู้พวกนี้ไม่จริงๆแล้วก็ถ้าเกิดให้เลือกก็แล้วก็มันก็แล้วแต่คนชอบอีกเนาะบางคนเขาก็ชอบ
เดี๋ยวขออนุญาตปิดไมค์ก่อน อ่า
อ่า
ว่าจะร้องเพลงหมูกระทะให้ฟังก็ไม่ได้ร้องเลย
เออ
ร้องให้ฟังสักหน่อยก็ได้อยากกินหมูกระทะ
<laughs> อ่าคือบางคนเนี่ยบางคนเนี่ยเขาก็อาจจะชอบสองจุดหนึ่ง
อืม
บางคนเนี่ยเขาอาจจะชอบสองจุดศูนย์เราก็เลือกไม่ได้หรอกว่าเราก็คิดแทนไม่ได้หรอกว่าเขาว่าจะชอบแบบไหน
ใช่ ใช่แต่ว่าเราทำออกมาเนี่ยหลายรูปแบบมาก
ใช่นะฮะ
พยายามจะให้มันครบตามต้องการตามที่ลูกค้าต้องการ
อืม อืม
สองจุดศูนย์ เนี่ยมันก็จะมีเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะมีเบสอยู่แล้วมีเบสแต่บางคนเบสน้อยเบสมาก
นี่ตัวเนี้ยอ่า ใช่ อืม
บางคนก็ชอบฟังไม่เหมือนกัน
อ๋อเพราะบางคนยังคิด
ถ้าให้พอมันมีเบสนะคะราคามันก็ลงไปมันก็ดังตามตัง
อ่า อ่านะฮะ
มันดังตามตังในที่นี้เรามาดูว่าเนี่ยตู้ใบเล็กอย่างเงี้ย
อืม
เออจริงๆมันมีมันมีใบเล็กใบเล็กไอ้ที่ เนี่ยพันกว่าบาท
อืม
อ่าอันเนี้ยพันกว่าบาท
อืม
เนี่ยพันกว่าบาทเนี่ยยังมีอยู่
อืม
นะคะอ่าพันกว่าบาท
อืม
อืม
เนี่ยเนี่ยพันกว่าบาท
อ่าพันกว่าบาทอันนี้น่าจะประมาณสองโลมั้งไม่ถึง
เออ อ่าฮะ
เออโลโลกว่าๆมั้ง
เออ
อืมอันนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง
นะฮะ อืม
อืม
นี่
อ่า เอกลักษณ์ของตู้บลูทูธของเราที่นี่
อ่ะอ่ะ
มือจับ ตะแกรงเหล็ก
นี่เออ
ไม่เหมือนที่ไหน
ตะแกรงเหล็กใช่
นะคะเห็นอย่างเงี้ยก็คือของ
แม่
เอ็ม ซี
อยาก
รู้เลยอ่ะของ เอ็ม ซี
อยากให้เห็นตอนมานั่งตัดนั่งพับจังเลย
ก็เราก็ภูมิใจนำเสนอนะ
อ่า
ช่วงโควิดเนี้ย
อันเนี้ยพันกว่าบาทเอง
มันก็ ใช่พันกว่าบาทสองพันกว่าบาท
เออ
ก็โดดขึ้นไปสามพันกว่าสี่พัน
อืม
ก็
แล้วแต่ความต้องการเนาะหรืออาจจะบอกพี่กรุงก็ได้เนาะว่าเอออยากจะได้แบบเป็นแบบ
อ่า ไล่ตามราคาไป
เขาเรียกอะไรนะ option เสริมนิดๆหน่อยๆมีแบต
อะไรนะที่เราก็อ่ามีแบต
มีแบตบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็ทำให้ได้ให้ได้แต่ว่า
อ่า อ่าใช่เดี๋ยวเราก็มารีวิวครั้งต่อไปแล้วกันนะคะ
อืม
ก็ การใช้งานก็ในบ้านแล้วก็ กลางแจ้ง
เออ
อย่างที่บอกก็คือหิ้วไปได้สะดวก
นะ
นะคะ
เออสมัยนี้
ก็ยังไงก็
แต่ก็ยังไม่ทิ้งเครื่องเสียงกลางแจ้ง
ไม่ทิ้งก็
เออ
ให้เขาอยู่ ของเขาต่อไปแต่ว่า
อ่าให้ใครอยู่ครับให้ใครอยู่ <laughs> ให้ใครอยู่ให้ใครอยู่
อ๋อ เราเราเราก็เราก็จะเดินนำหน้าไปก่อนก็คือตอนนี้
เออ
เอ็ม ซี ก็ ช่วงเวลา
อ่า
มันเป็นไปตามช่วงเวลา
ใช่แต่มันสวยจังเลยนะฝอแฝดอันนี้เนี่ย
นะ อ่า
แต่มันแฝดคนละฝาจริงๆนะเนี่ยมันเป็นแฝดคนละฝา
เป็นไปตามช่วงเวลา อันนี้ก็คือลูกค้าก็ต้องการหนังสีดำ
อืม
หนังสีดำแล้วก็
เนาะ
ร้องเพลงได้
อืม
นะ อันนี้ร้องเพลงไม่ได้
อืม อืม
อืม ตู้ขนาดตู้ขนาดเท่ากัน
มันดีจังเลยนะเนี่ย อืม
อืม
ก็ประมาณ คืบหนึ่งอ่ะผมก็ไม่ไม่บอกแล้วกันเนาะ
คืบหนึ่งอันนี้ก็ประมาณสองคืบ ใช่
เออเพราะก็ประมาณ
อันนี้คืบหนึ่ง
ยี่สิบ
ใช่ อ่า
สิบเก้ายี่สิบคูณ
ก็ ยังไงก็ฝากกันไว้นะคะ
สามสิบกว่า เนาะ
ฝากกันไว้ก็ชมกันเพลินๆ
ได้ อืม
ชอบก็รับชมกันเรื่อยๆไป
อืม
เพราะตอนนี้ก็อยู่กันกับบ้านซะส่วนใหญ่
เออ ชอบก็ดูไม่ชอบก็ต้องดู
อ่า ไม่ไม่ชอบก็ไม่ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านก็ได้ หรือว่าแต่อย่าติชม
<laughs>
อย่าติแต่ชมได้ อย่าติ
เออ
อ่า
โอ้โหโคตรใจร้ายเลย
<laughs> ห้ามติห้ามติ
เออ
ก็คือเราทำด้วยใจเนาะ แล้วก็ความสุขของเราเพียงแค่เนี้ย
เออ อืม
อยู่กับวันนี้กับความสุขของเราในวันนี้
อืม
พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน
เนาะ
ล็อกดาวน์ <laughs> ก็ยังไงฝากทุกท่าน
<laughs> เออ
ใครที่ยังไม่ฉีดวัคซีน ทานสมุนไพรที่มีอยู่ของบ้านเรา
เออ
แล้วรักษาตัวเองให้ดีนะคะ
เออ
เราก็อยากเห็นทุกท่านดูแลสุขภาพของตัวเอง ก็ของเราก็วันนี้ออกมาเนี่ย ไม่ได้คิดว่าจะมาขายเขยอะไรให้มันดีหรอก แต่มาเพื่อที่จะมาทำตู้ อยากจะทำอยากจะทำ เนอะก็ ฝากกันไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ
D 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 J Louie. Louie. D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  J Louie.
D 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 J Lucky.